สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซัดดะ Channel ครับผม วันนี้ก็มาพบมาเจอกับผมเช่นเคยครับผม ก็วันนี้ผมพาพี่น้องมาล้างท้องนะครับ พี่น้อง พามากินมะม่วง ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ ว่าจะกินก็ไม่ได้กินสักที ก็แช่ตู้เย็นจนมันสุกแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าชิมดูมันยังเปรี้ยวอยู่นะพี่น้อง ภาษาอีสานก็จะว่ามันเหิมเนาะ แต่ลูกเนี้ยชิมดูแล้วหวานละ สุกละ สุกในตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ แต่นี้ก็ลูกนี้ก็ยังขาวอยู่นะพี่น้อง ยังขาวยังดิบอยู่ ยังเปรี้ยวอยู่ ชิมแล้ว มาครับพี่น้อง มาเริ่มกินกันเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาแล้วครับ เรามาชิมกันเลย นี่พี่น้อง ผมจะให้ดู อันนี้ผิดแผนนะครับ ไม่มีข้าวคั่ว ก็เลยไม่ได้ใส่ มันก็เลยอาจจะไม่ข้นนะ แต่ดูแล้วมันก็ข้นนะพี่น้องนะ มันก็ข้นระดับหนึ่งอะ มันไม่มีข้าวคั่วเนาะ แต่รับประกันความแซ่บนะพี่น้อง มาพี่น้อง มากินกันเลย ว้าว คำแรกก็หลุดมือซะแล้ว สงสัยจะอยากให้ซดเนาะ นะ ซดก็ซด มา จัดให้ เผ็ดบ่เนาะ นี่ <laughs> มาพี่น้อง คำแรก ปลาร้านัวมาก เผ็ดตาหลิ่วพี่น้องเอ้ย <laughs> เผ็ด เปรี้ยว แต่ลูกนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับที่เห็นเหลืองๆเนี่ย มัน ใกล้สุกแล้ว พูดถึงความกรอบมันไม่กรอบหรอกครับเพราะว่าแช่ตู้เย็นมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ อันนี้ยอมรับเลยเนี่ยเราอันนี้เรามาชิม เฮิมสุกแล้วล่ะพี่น้องแต่ชิมดูแล้วมันเปรี้ยว หวานมากกับเปรี้ยวพี่น้อง อมหวานอมเปรี้ยวอ่ะ ไม่มีข้าวคั่วก็แซ่บได้นะพี่น้องนะ มันไม่มีความกรอบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็แซ่บคือเก่าเนาะ มาพี่น้องมา อันนี้2ลูกนะ ตัวเหิมพี่น้อง มาเด้อมากินมะม่วงกับผม ไหนละหอมแดงบ่เห็น มาพี่น้อง พริกเข้าคอ ตัวนี้จะ เปรี้ยวอมหวาน ตัวเนี้ย จะเปรี้ยวอยู่ ยังเห็นเขียวๆขาวๆอยู่นะพี่น้อง ไหนล่ะ หอมแดง แจ่วน้ำปลาเขาเรียกอะไรแจ่วปลาแดกเนาะกินกับมะม่วงเนาะ ตัวนี้ก็อร่อย แต่มันจะหวานมากกว่า สว่างเลยพี่น้องเอ้ย กินไปกินมา ไม่มีความเปรี้ยวนะ ออกหวานเลย เผ็ดเหมือนกันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปกินมะม่วงเนาะ เหงื่อแตก เหงื่อ เผ็ดร้อน ก็ขอฝากเอาไว้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แคร์กดติดตามนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ